ไก่สบายเจ้าหมุน
ตัดผมให้คุณยายค่ะ คุณยายเอาทรงหยัง
ตุ้งเฝ้าบ้าน
<laughs> คุณยายบอกว่าทรงเฝ้าบ้าน
เอามีหนีได้เห็นคนนั่งอยู่
<laughs> เห็นที่จังไหนเขาเห็นแล้วเป็น อันนักแสดงในช่อง
สวยๆคนสวยไปเฮ็ดผมบ่สวยบ่ได้เด้ เดี๋ยวสี่เที่ยไปตัดตลาดเทื่อนึงมาเฮ็ดเองสี่เที่ยเนาะ
เดี๋ยวได้แม่ตัดให้
โอ้ย
กูพายายไปเฮ็ด
เชื่อมือเสื้อมือหมอเพียงวะ
ตัดแค่ข้างหลังเด้อไม่ต้องตัดอันนี้
เออตัดทั้งหลังนี่แหละ
ข้างหลังมันบ่ซ้ำกัน
เลยทราบว่าตัดไปข้างหลัง
ข้างๆไปตัดเอง ข้างๆไปตัด undercut โอ้ยพ่อแม่มือหลังนี่เห็ดเถาะห่อนวะ คือ <laughs> ผู้หญิงนั้นเลย กูร้อนวีกูร้อนมึงเสร็จหรือยัง มึงอย่าลำไร
ยุ้มหัวกันเนาะโอ้ยยอมผมให้กันกระดากัน
เอ้า มึงจะเอาครึ่งหนึ่งไหมกูจะทำให้
เออมึงเอาแค่นี้นะกูสั่นว่ายอมได้แค่เครื่องเดียวมันนี่ ว้าวสั่น
แล้วห่อนแล้วเนาะ
เราบอกว่าให้โทรหาเราเดียวเอาโทรศัพท์แม่โทรหาเรา
โทรไหม
เราที่ส่งเลขบัญชีโอนตังมาให้
โทรมาเดียวกูส่งมาเดียวกัน
แล้วส่งไลน์มาเป็นบอ ส่งในไลน์
จากเรา
เป็นอยู่มั้งคุณทวี
เราบอกว่าให้โทรหาเราเอาเลขบัญชี อย่าลืมลงให้ยายเด้อแม่มึงได้ขายหน้าขายบ้าน จ่ายยายเดียวสั่นวะ
แล้วบอกให้ซื้อน้ำไม่ตัว
พอได้ยกหน้าให้เจ้า500,000 ล้านหนึ่ง
ไปนอนอยากปิดแหละไปนอนเล่นเกม
นอนอยู่ใส่ มึงก็บอกอีเฒ่าเขาไปนำ
ผู้ใด
อีเฒ่าน่ะ
เท่าไหนเอิญคืออะไร
ไม่อัน
เออ
ที่นอนน่ะมันสิกูสิเก็บ
น่ะที่นอนน่ะน่ะ
อันฝนมันสาดผามึงน่ะ
โอ้ยมันฝุ่นตากแดดก่อนเถอะ
ก็เปิ้น
มันไม่แดดหรอก
ตากก็ดีตากตอนมึงอันปัสสาวะใส่ดี
ผู้ใดปัสสาวะใส่
กระหนูอ้วกใส่ดี
เขาเอิ้นอาเจียนบ่ได้ปัสสาวะ ปัสสาวะแต่มันเหี่ยวเธอยายดีนะว่าอุจจาระ เอาไม่ใหญ่นี่อีหยังดอก
กูก็ลืมหูเนาะ
อยากเว่าไทยคำศัพท์เขาอยู่
เออ
เห็นว่า
บอกเรื่องคำศัพท์เราต้องถามยายใช่แล้วถามว่ายายคำว่าอันคำว่าจักเหลียวภาษาไทยเขาว่าอหยัง
เห็นว่า อีกอันหนึ่งเด้อคาราบอยเด้อไปเด้อไปเอามาเฮ็ดเลยมืออื่นไปจับขวดคาราบอยแล้วถามว่าเอิ้นอีหยัง
อีเดียว อีเดียว
อะไรจ๊ะ
อีแม่มาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงสิย่างผ่าน
มานานแล้วมาตั้งหลายมือแล้วมันไม่ได้ออกบ้านจักเที่ย
มาใส่หนู แต่ละย่างผ่านได้ยินเสียงแล้ววันนี้
เสียงดังจังอย่างนี้ แอบทายยายเต่งกับหัวกันว่าซั่นได้ยินไปเก้าบ้าน10บ้านได้ยินฮอดคุ้มหนึ่งฮอดคุ้ม12พู้นล่ะวะ
อืม
จักมาแต่หึงว่าซั่นว่ามัวแต่คุยกันกับเราอยู่
เอาพี่แม่มาตั้งนานเนี่ย
มานานแล้วจ้ามากัน
ย่างมาสิค่อยเห็น
เดือนหนึ่งแล้วครบเดือนแล้ว มาจนครบเดือนแล้วเห็นบ่ออกบ้านจักเที่ย
เนี่ย
พี่ตุ๊กแกเป็นไดสบายดีบ่
ไม่ค่อยสบายค่ะ
บ่ค่อยสบายบ่
ตัดผม
มาเลยหรือยังไง
มาเลยจ้ะมาเลย
มาเลยเนี่ย
เบื่อเกาหลีแล้วหาไปประเทศอื่นก่อน
วานเขาไปหนู
เดี๋ยวโอ้ยน้ำท่วมเขาสูบเขาสูบน้ำออกจากเขาอยู่
ติ โอ้วานมื้อนั้นติ
วันที่18หรือวันที่อะไร
18หรือ19นั่นน่ะ
อืมใช่
บ้านแล้วเหรอ
เอามันบ่ออกละติ
มันออกอยู่แล้วแต่ว่าน้ำท่วมก็สูบออกมันที่นี่มันสูบมันเขา น้ำมันดันกันนะมันไง
ยาวยังยัง
จะฝ่ามือนี่แหละ
อืม อืม
ท่วมหลังนกเขาแล้วมันหลายมื้อแล้วเห็นเราไปวาน
ก็ถ่วมตัวทำไม อืม
ได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงแม่นบ่ย่างผ่าน
บอกกำลังยิงเรียกใส่พี่เดียวที่นี่เอ้าคือได้ยินคือเสียงพี่แหม่มวะ
อ๋อ
ได้ยินเอ้าคือเสียงพี่แหม่ม
<laughs> ยังบ่ออกบ้านจักเที่ยตัวถ้าบ่ไปตลาดนี่ก็บ่ค่อยได้ออกไปไส
ผมเปียกตัดผมกัน
อยู่แต่ในบ้าน
ซอยเองล่ะเขาเห็นซอยเองเขาเลยเอิ้นออกมาข้างนอก ไปซอยตลาดเทียนึงมาตัดเองสี่เทียพุ่นเนาะ
เอาพี่เดียวปิดโรงเรียนเนี่ย
เดี๋ยวมันมา
อืม
ปิดเทอมเนี่ย
จบแล้ว
บอกว่ามาอยู่บ้านเลย
จบแล้วเนี่ย พักเนาะ
อยู่บ้านเลยตัวใหญ่
ไปหาฝรั่ง หาผัวฝรั่ง
<laughs> อยากได้ผัวฝรั่งแต่
ขนาออกปะยาย
เนี่ย
ไหนหันนั้นดูดูหันให้ดูดู
ข้างหู
ทรงเก่าเลาล่ะ
มันก็ละล่ะแต่สิออก